เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobile Channel วันนี้ผมพามาอยู่ในคอนเทนต์ของตัวเกม Identity V อีกแล้ว แต่ว่าจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูครับ แต่จะเป็นการรีวิว figure ที่เราสั่งมานั่นเองนะฮะ จริงๆจะเรียกว่า arttoy ก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฮิตมากๆ ซึ่งทางด้านของ Identity V ก็ไม่ยอมพลาดครับ ผลิตทางด้านของ arttoy หรือ figure มาให้พวกเราได้เชยชม ซึ่งในเซตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 13 ตัวนะ จะมีทางด้านของ Secret เป็นของตัว Mary แต่ว่าในกล่องเนี่ยมีแค่ 12 ถ้าเกิดแบบว่าใครไม่ได้ Secret เนี่ยก็สามารถซื้อแยกได้ หรือว่าได้ Secret ก็ต้องไปหาซื้อตัวที่ขาดนั่นเองครับ กล่องจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม แกะกันแบบสดๆร้อนๆที่ยังไม่ได้แบบกรีดยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ นี่ แกะกันแบบใหม่ๆไปเลย มาดูว่าจะได้ Secret หรือเปล่านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะบอกด้วยว่าแต่ละตัวละครนั้นเป็นตัวละครอะไรนี่กล่อง เดี๋ยวผมให้ดูกล่องเล็กแล้วกัน โอเค กล่องของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้คือกล่องเล็กนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นไง เฮ้ย packaging ทำมาค่อนข้างดีเลยนะทำมาดีมากๆนะครับผม แล้วก็จะมีที่แกะอยู่ด้านบนตรงนี้ แต่ว่าผมจะไม่แกะตรงนี้นะเผื่อผมเอาไปปล่อยต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะแกะจากด้านล่างนี่ ด้านล่างจากตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยเนาะ จะใช้เป็นทางด้านของตัวไม้บรรทัดนะครับผมในการแกะกล่องจะได้ไม่เสีย ปั๊บเข้าไปเรียบร้อย เรามาดูว่ากล่องแรกเราจะได้ตัวละครอะไร และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าเซตนี้จะมีการ์ดหรือเปล่านะ ปรับเข้ามาก่อนนี่โอ้ถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็เหมือนจะมีการ์ดอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ดูการ์ดนะ เดี๋ยวเราค่อยกดดูการ์ดทีเดียวนะครับ แวบฉีกกันแบบสดๆร้อนๆ และตัวแรกที่เราจะได้ก็คือแทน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 โอ้โห คือผมจะต้องมาประกอบร่างอีกรอบหรือนี่ คือผมต้องมาประกอบอีกหนึ่งรอบครับ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวเกรซนะครับผม เกรซก็จะเป็น skin ม่วงที่มีชื่อว่าโรสแมรี่ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูยังไงดี อันนี้จะเป็นทางด้านของตัวฐานของเขา นี่ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เท่ากับว่าผมจะต้องทำการประกอบก่อนนะ งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ประกอบมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือตัวละครน้องเกรซครับ เป็น skin ม่วงโรสแมรี่นะ ก็ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนี่ เห็นไหม มองเห็นเปล่านี่ จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะมีหน้ามาให้เราเลือก2หน้าด้วยนะครับผม นี่ อันนี้เป็น1หน้าใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ชอบหน้านี้ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน้านี้ได้ นี่ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ แต่ว่าดูจากวัสดุทำมาค่อนข้างจะดีมากๆนะสำหรับทางด้านของตัวแรกน้องเกตส่วนการ์ดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่จะมีชื่อ skin บอกนะครับว่าโรสแมรี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิธีการประกอบนะฮะว่าเราจะต้องเอาส่วนไหนมาต่อกันนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูกันต่อกับกล่องที่2นะฮะยังไม่มีการแกะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้บรรทัดเช่นเดิมนะฮะ จะได้เผื่อแบบเอาไปปล่อยต่อได้ นี่แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อย เรายังไม่ดูการ์ดอีกเช่นเคยนะฮะดูการ์ดเดี๋ยวมันไม่ได้ลุ้นมาแกะซองไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านี่ แต่ว่าแต่ละตัวคือมันก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงแหละ ด้วยความที่เราจะต้องมาประกอบไปอีกหนึ่งรอบเนาะ และตัวละครต่อไปได้แก่ แทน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 ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะโอ้ เป็นทางด้านของน่าจะเป็น Gardener ครับดูจากชุดตรงนี้นี่ดูจากชุดเห็นไหม Gardener ไอ้ว่าผมว่าดูการ์ดดีกว่าดูการ์ดลุ้นการ์ดดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมประกอบให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะ นี่และตัวที่เราได้ก็คือนี่ Gardener คนสวนนั่นเองฮะ skin นี้ก็จะมีชื่อ skin ว่าแม่นางสัจจะนั่นเองผมขออนุญาตแกะแล้วก็ทำการประกอบแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ประกอบออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับนี่จะเป็นทางด้านของตัว arttoy อุ้ยนกร่วงไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แล้วกันทางด้านของตัว arttoy ของตัว Gardener หรือว่าคนสวนที่มีชื่อว่าแม่นางสัจจะนั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่าสวยงามมากๆตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยมีทั้งแว่นตามีทั้งทางด้านของตัวใบหน้าอีกใบหน้าหนึ่งนั่นเองฮะนี่มันสามารถเปลี่ยนได้2ใบหน้าโอเคเก็ตป่ะ มาเราไปดูกันต่อกับกล่องที่3นั่นเองนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมเปิดเป็นการ์ดให้ทุกคนดูก่อนดีกว่าว่ามันเป็นตัวอะไรแล้วก็ขอเวลาประกอบแล้วก็จะให้ทุกคนดูว่าแต่ละตัวมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเวลาประกอบเสร็จนั่นเองนะครับผมนี่เราแกะมาก่อนนี่2ยังไม่ได้แกะเลยนะและตัวที่3ที่เราได้ก็คือ เพลมตัวอะไรพรีเทรดนี่พิเทศตัวนี้มีชื่อว่า Uncle นั่นเองนะครับเป็น skin ฟ้าของตัวนักบวชหญิงซึ่งจริงแล้วเนี่ยตัว skin ฟ้ามีแค่ทางหน้าของตัวพรีเทสแค่ตัวเดียวเท่านั้นผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทีมงานถึงให้พรีเทสมีแค่ skin สีฟ้านั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาแกะประกอบกันเลยดีกว่าครับ โอเคทุกคนแล้วก็ประกอบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เป็นทางหน้าของตัวพรีเทสหรือว่านักบวชหญิง skin ฟ้าที่มีชื่อว่าอันโคนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าสวยงามนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ skin ม่วงหรือ skin ทองเหมือนตัวอื่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมใบหน้าจะมีมาให้เราเลือก2ใบหน้าครับนี่ก็จะเป็นใบหน้าที่2นั่นเองนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกชอบใช้ใบหน้าไหนนั่นเองนะครับ เอาละครับทุกคนและตอนนี้ผมก็แกะกล่องที่ 4 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมได้มาเป็นทางด้านของตัว photographer ช่างถ่ายภาพโจเซฟ DM นั่นเองฮะแต่ผมอัดคลิปแล้วคลิปมันมีปัญหาครับ แล้วผมประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้เห็นทางด้านของตัวชิ้นส่วนต่างๆ แต่ว่าตอนนี้ผมประกอบออกมาเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกเลยว่าโจเซฟ photographer DM นี้เป็นตัวละครที่ประกอบง่ายนะ ชิ้นส่วนไม่ได้ดูยุ่งยากเหมือนพวกคนสวนแต่อย่างใดนั่นเองนี่เป็นประมาณนี้เป็นไงหล่อเท่สวยมากๆแล้วก็ทางด้านของใบหน้าของเขาครับก็จะมีให้เลือก2ใบหน้าเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ใบหน้าแรกอันนี้จะเป็นใบหน้าที่2นี้จะเป็นหน้าแบบยิ้มยิ้มนิดนึงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหน้ายิ้มก็เอาอันนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบหน้าเคร่งขรึมแบบอมยิ้มน้อยๆก็เป็นหน้านี้ ก็สวยหล่อเท่มากๆต้องขอโทษด้วยผมลืมกดอัดนะเมื่อกี้นะครับผม ทึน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  ทึนทึนทึนไปกันแบบยาวๆ เหมือนเดิมนะ ขออนุญาตลุ้นการ์ดเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันดูไม่ออกจริงดูยากยังไม่ ออกนะทางด้านของตัว Secret นะครับและตัวละครที่ 5 ได้แก่ แพรมนี่จะเป็นทางด้านของ skin ไว้ของเซียผู้อย่างรู้ครับ skin นี้ก็เป็น skin pre-order เหมือนกันนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคากระฉูดมากแค่โค้ดอย่างเดียวนี่ก็ยิงไป 2-3 หมื่นแล้วนั่นเองสำหรับ skin นี้นั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันหน่อยว่า skin นี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับทางด้านของ skin ไว้ของผู้อย่างรู้หรือว่าเซียนี้ จะเป็นประมาณนี้เลยกล้องซูมไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเจ้านกอ้วงสีฟ้าตัวนี้อยู่ด้วยเดี๋ยวมันน่าจะวางข้างๆกันประมาณนี้ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอเคเราไปดูกันต่อกับกล่องที่ 6 ครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันว่า เมื่อไหร่ผมจะได้ secret สักที <laughs> รอ secret อยู่ secret ไม่มาสักทีนะครับมา เดี๋ยวเรากดกันแบบยาวๆแกะกันแบบยาวๆและตัวต่อไปได้แก่ แพรมตัวอะไร โอ้โคโตเป็น skin ของ Female Dancer ครับ skin นี้เป็น skin ทองด้วยนะก็ใครที่ชอบทางด้านของตัวนักเต้นหญิงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะชอบ skin นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วตอนนี้เราก็ประกอบทางด้านของ Female Dancer นักเต้นหญิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนั่นเองส่วนใบหน้าก็จะมี2ใบหน้าเหมือนเดิมก็อันนี้จะเป็นหน้าแบบปกติยิ้มๆนิดๆใช่ไหมฮะแล้วก็อีกหนึ่งใบหน้าก็จะเป็นนี่หน้าโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยก็จะบอกเลยว่าน่ารักมากๆสำหรับทางด้านของตัวนักเต้นหญิงแล้วก็ประกอบไม่ได้ยากมากนั่นเองครับ และตอนนี้ผมขอเบรกโฆษณานิดนึงฮะเพื่อนๆเห็นเสื้อที่ผมใส่อยู่หรือเปล่า นี่คือเสื้อลายตัวละคร iDentity V ผมทำออกมามีทั้งหมด 2 ลายด้วยกันครับ ก็คือลายของตัว Hunter จะมี 9 character 9 ตัวละครครับ ตอนนี้วางขายอยู่ที่เพจ MOBYDICK นะ ก็ราคาตัวละ 350 บาท ใครสนใจสามารถกดไปสั่งในแฟนเพจ Facebook ได้เลย และอีกหนึ่งลายก็จะเป็นลายทางด้านของตัว Survivor 9 ตัวละครเหมือนกันนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับไปจองไปสั่งกันได้นะครับผมก็บอกเลยว่าราคานี้ไม่ได้กำไรนะ ขายเอาสังคมจริงๆฮะ โอเคทุกคนเราเดินทางมาถึงกล่องที่7เป็นที่เรียบร้อยผมแกะกล่องแกะซองแล้วแต่ลืมกดอัดคลิปอีกแล้ว นี่ครับจะเป็นตัวละครนี้เลย Mechanic ช่างเครื่องกล skin ทองที่มีชื่อว่าสลักหัวใจนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันนะฮะนี่ผมเพิ่งแกะเลยเพิ่งแกะแล้วก็มานึกได้ว่าเฮ้ยผมลืมอัดคลิปหรือเปล่าแล้วมาดูเอาลืมอัดคลิปจริงๆครับนี่ครับเพิ่งจะฉีกมานิดเดียวนะครับนี่ มา เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูหน่อยนะฮะว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวละครนี้จะมีความน่ารักขนาดไหนฮะโอเคแล้วเราก็ประกอบทางด้านของตัวละครช่างเครื่องกล Mechanic มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ skin นี้ย้ำกันอีกรอบครับมีชื่อว่าสลักหัวใจเป็น skin ทองของตัว Mechanic ช่างเครื่องกลครับผมบอกเลยว่าสวยงามและก็น่ารักมากๆเลยนั่นเอง ไปครับเราไปถึงกล่องที่ 8 กันแล้วซึ่ง Secret ก็ยังไม่มา มาดูว่ากล่องนี้จะใช่หรือเปล่านะฮะผมว่า Secret อาจจะหาง่ายกว่าตัวละครธรรมดาตัวอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะใจผมก็คือยังไม่อยากได้ Secret นะเพราะว่า Secret เนี่ยเดี๋ยวไปหาซื้อแยกเอาได้นั่นเองส่วนตัวละครอื่นๆที่แบบว่า มันไม่ใช่ Secret เนี่ยมันอาจจะหาซื้อยากกว่านั่นเองและตัวละครตัวนี้ได้แก่ เพลง นี่มาแล้ว Mister Influence ครับหรือว่าคุณตะกะ skin ม่วงของนาอิฟซูบิดา โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันหน่อยว่านาอิฟ Mister Influence นี้พอประกอบมาแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองครับโอเคเรียบร้อยสำหรับ Mr. Influence หรือว่าคุณตะกะนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ประกอบง่ายมีนกด้วยนี่มีนกอีกหนึ่งตัวนี่ นกก็น่าจะวางประมาณนี้แน่ นะครับผมมีหน้าบึ้งนะแล้วก็มีแบบหน้าแบบยิ้มด้วยนั่นเองนะฮะเลือกได้ว่าเราอยากให้ทางด้านของคุณตะกะ Mister Influence skin ม่วงของนาอีฟซูบิดาเนี่ยอยากจะได้หน้ายิ้มหรือว่าหน้าธรรมดานั่นเองครับ ไปครับไปดูกันต่อกับกล่องที่ 9 กล่องที่ 9ทำไมมันดูแกะยากจุง เอ้ยอันนี้มันดูแกะยากแฮะทุกคนอาจจะเป็น secret ก็ได้นะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแกะมาก่อน และตัวละครที่ 9 ที่เราจะได้รับไปก็คือ โอ้เป็นทางด้านของนัว skin นัวของตัวเซียหรือว่าผู้อย่างรู้นั่นเองนี่ก็จะบอกว่าผู้อย่างรู้ในกล่องในเซตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะก็คือ skin White แล้วก็ skin นัวนั่นเองสำหรับนัวก็จะออกแบบว่าดุดันเท่ๆนิดนึงส่วน White ก็ออกแบบสีขาวๆนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันหน่อยครับว่า skin นี้ประกอบยากไหมแล้วก็ประกอบแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองครับโอเคและเราก็ประกอบทางด้านของ skin นัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่บอกเลยว่าหล่อเท่มากๆไม่ว่าจะอยู่ในเกมหรือว่าจะมาเป็นทางด้านของ fan art figure นะครับบอกเลยว่าหล่อจริงแล้วก็ใบหน้าของเขาปากก็จะเบะหน่อยเบะหน่อยไม่ค่อยยิ้มนะครับผมส่วนอีกหนึ่งใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่เราชอบนะว่าเราชอบแบบไหนนั่นเองครับ ปรับกล่องที่ 9 มาลุ้นว่าจะได้ตัวละครอะไร และตัวละครนั้นได้แก่ เพรนโอ้เป็นทางด้านของ Prisoner ฮะหรือว่าลูก้านั่นเองนักโทษนะครับผม skin นี้เนี่ยเป็น skin ทองที่มีชื่อว่านักสืบสมองกลนั่นเองนะครับผมก็ลูก้าก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนชอบนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันหน่อยว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงฮะโอเคแล้วตอนนี้เราก็ประกอบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักสืบสมองกล skin ทองของตัวลูก้านะครับผมหรือว่านักโทษนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าเป็นหลัวของใครหลายๆคนอีกเช่นเคยครับ ปั๊บแน่ แทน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  หาการ์ดแป๊บหนึ่ง แทนแทน แทนตัวอะไรอ่ะ อ๋อเป็นทางด้านของตัวนักสำรวจแร่ครับทุกคนนี่นักสำรวจแร่หรือว่าแม่เหล็กแหละอันนี้จะเป็น skin ม่วงที่มีชื่อว่าโรนัลแห่งนิสนั่นเองครับนิสใช่ไหมเอานิสนะครับผมนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราประกอบกันครับ skin นี้เป็น skin ม่วงเนาะโอเคเราก็ประกอบทางด้านของตัวนักสำรวจแร่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้เป็น skin ม่วงนะฮะย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับโรนัลแห่งเนสนั่นเองนะครับผมก็ ใครที่เป็น main ทางด้านของนักสำรวจแร่หรือเจ้าแม่เหล็กเนี่ยก็ควรมีไว้จับจองแต่จริงๆมันซื้อมันก็ต้องซื้อยกเซตแหละไม่งั้นมันจะไม่เข้าพวกนั่นเองอีกหนึ่งใบหน้าก็จะเป็นหน้าแบบบึ้งๆหน่อยนี่จะเป็นตัวนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมมันจะมองยากนิดนึงเพราะว่าตัวละครนี้มันใส่หน้ากากด้วยนั่นเองฮะ และตอนนี้เราก็มาถึงกล่องสุดท้ายแล้วกล่องที่ 12 ดูท่าแล้ว Secret ไม่น่าจะมานะฮะ มาแกะมาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไร มาไม่มาและตัวละครนั้นได้แก่ โอ้ไม่มาจริงๆ ตัวนี้เป็นกีตาวิทยาหรือว่านักวิจัยแมลงครับ ตัวนี้เป็น skin ม่วงที่มีชื่อว่ามันดารานั่นเองนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมค่อนข้างจะชอบนะทางด้านของตัว กีตาวิทยาหรือว่านักวิจัยแมลงนั่นเอง สรุป secret ไม่ออกแต่ว่าที่แน่เดี๋ยวเรามาประกอบตัวละครนี้กันก่อนครับว่าจะเป็นยังไง โอเค แล้วตอนนี้เราก็ประกอบตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนั่นคือนักกีตวิทยานะฮะหรือว่านักวิจัยแมลงนั่นแหละ skin นี้เป็น skin ม่วงที่มีชื่อว่ามันดารานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ประกอบค่อนข้างยากชิ้นส่วนค่อนข้างจะงงเหมือนกันแต่สุดท้ายเราก็ประกอบออกมาเป็นที่เรียบร้อย อีกหนึ่งใบหน้าของเขาก็จะเป็นหน้านี่เป็นรอยลิปสติกแบบนี้ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนหลังจากที่เราเปิดกล่องจุ่มไปทั้งหมด 12 กล่องเราไม่ได้ secret วันนี้ผมเลยล็อกเป้ามาเลย สั่งมาเป็นพิเศษเลยนะคือตัว skin มาดามเบลล่าของแมรี่นั่นเอง ตัวนี้ทางด้านของร้านค้าเขาจะมีการแกะมาแล้ว เพราะว่าเขาเช็คมาแล้วว่าเป็นทางด้านของตัว secret แน่นอนเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปุ๊บ นี่เอ้ยแต่ว่าร้านเขาก็แกะมาดีนะ แล้วก็ทางด้านของซองเนี่ยเขายังไม่มีการแกะนะเขาเช็คแค่การ์ดอย่างเดียวนั่นเองฮะ นี่แล้วตัวที่เราได้ก็คือเทรนนี่มาดามเบลล่าหรือว่าทางด้านของแมรี่นั่นเองนี่ อันนี้เป็นการประกอบเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของการ์ด มาเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูว่าพอประกอบเสร็จแล้วจะมีความสวยขนาดไหนฮะ โอเคทุกคนแล้วตรงนี้เราก็ประกอบทางด้านของบัดดี้ควีนเรียบร้อยแล้วฮะนี่คือตัวละคร skin มาดามเบลล่านั่นเองครับเป็นชื่อ skin เนาะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสวยสมกับการเป็น secret จริงๆตรงนี้จะเป็นทางด้านของกำมะหยี่ด้วยนะค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนั่นเองใครที่สนใจแล้วก็สามารถติดต่อทางด้านของเพจท่านผู้นำได้นะอันนี้ก็ผมสั่งมาจากคุณดีมนั่นเองนะครับผมทั้งเซตเลยนะฮะทั้ง pre-order ตัวละคร skin ต่างๆครับรวมถึงทางด้านของพวก figure ด้วย แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งกล่องครับที่ทางด้านของ ทางร้านก็ส่งมาให้ผมนะแต่ว่าอันนี้น่าจะแกะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะดูว่าคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันคืออะไรนะ ไม่มีการ์ดนะครับไม่ได้มีการ์ดอะไรอยู่น่าจะเป็นทางด้านของตัว สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูครับว่าข้างในนี้มีอะไร ครับ อ๋อ มันคืออีหยังอ่ะอ๋อมันเป็นรูปปั้นทุกคน นี่มันเป็นรูปปั้นอันนี้ นี่รูปปั้นหน้ากล่องเลยอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะว่าพอประกอบเสร็จแล้วจะเป็นไงประกอบง่ายไม่ยากนี่เห็นปะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเซตเนี้ยมันจะมีทางด้านของตัว สัตว์เลี้ยงมาด้วยก็คือเจ้านกอ้วงนั่นเองนะฮะนี่สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ การ์ดตัวนี้ก็เดี๋ยวเราต้องลอกตรงนี้ออกแล้วก็ไปเติมนั่นเองและนี่ก็คือ arttoy ทั้ง 12 ตัวในโปรเจกต์ iDentity V นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวมีความหล่อมีความเท่มีความสวยมีความน่ารักมากๆเลยนั่นเองส่วนอีกหนึ่งกล่องนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกคลิปแล้วกันฮะเพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างจะยาวมากๆแล้วนั่นเองนะครับผมก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel ไว้ด้วยส่วนใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนั่นเองนะครับผมคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ